อย่าลืมกดกระดิ่งกดจับตะไคร้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ฉันชื่อ
ฉันชื่ออะไรคะ
เอ็นะฉันชื่อคุณแม่ฉันชื่อพ่อ
วันนี้เราจะไปไหนคะ
วันนี้เอาไปกางเต็นท์
อ๋อ ที่เมืองกาญจนบุรีค่ะ
ใช่ใช่
วันนี้นาเปิดทริปนะคะ ทริปกางเต็นท์ปั่นจักรยาน
ชิป ปั่นจักรยาน
ที่
เขาไม่ขาย
เอก
กาญจนบุรี
ฉันนักวิวี
ใช่แล้ว
ออกมาถึงแล้วค่ะณนนท์ พ่อกำลังขนของอยู่ ได้ที่จะกางเต็นท์แล้วพ่อก็เลยมาขนของ ดูโอ้โห นี่ล็อตแรกล็อตแรกเหลืออีกหลายล็อต สวยจังเลยนะ
เอาหันมามองหน้าแม่สิลูก เพลงอะไรนะ Get me get me
เดินในทางเรียน
อ๋อ ร้องเพลงด้วยเหรอลูก เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือบรรยากาศริมแม่น้ำแม่น้ำแควค่ะ ฮะ อันนี้ลูก โอ้ เพื่อนกางเต็นท์เราเยอะมากเลย ขนาดฝนตกพรำๆอย่างนี้นะคะ แม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม เพราะว่าตรงนี้เนี่ย
นี่เต็นท์เราอยู่นู่น
มันเปียกฝนค่ะ
ดูทางเดินสิ
ทำไมไม่ให้
ระวังเตะ นี่สนามเด็กเล่นในตำนานเลยนะ
คือทุกคนถ่ายนะ
มืดตื้อ
แต่ปรากฏว่าไม่เห็นมีใครมาเล่นสักคน
เดี๋ยวเราไปบ้านพักสวัสดิการก่อน
อะไรนะแม่
เราเพิ่งกางเต็นท์เสร็จนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่หิวข้าวมากเลย
มีฝนมันตกปล่อยๆ
หิว
แล้วอันนาก็เล่นน้ำฝน ชื้นไปหมดเลยค่ะ เลยต้องมาเปลี่ยนนะคะ
ขอโทษนะคุณแม่
ได้ค่ะ
<laughs>
<laughs> อ่ะเหรอยกขาขึ้นค่ะ ไม่อาบหรอก ไม่อาบมาแล้ว
สะบักสะบอมกัน ลูกค้า กว่าจะกางเต็นท์เสร็จ
โห นี่ถ้าพ่อไม่ขนของลงไม่เอาของมาตรงนี้นะลำบากอยู่นะพ่อ
มันมีที่ห้อยหลอดไฟอยู่นะ พูดแล้วปวดตัวเอง
<laughs> พ่อก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ยังมีโอ้โหหลอดไฟนี่ แม่แงะไปดูแป๊บเดียวเอง
มันแรงมาก
เล่นซะแสบตาเลย มันจะคึกอะไรขนาดนั้นลูก ข้างนอกนี่ฝนเลยนะเนี่ย ฝนโปรยลงมาเลยนะ ฝนเลยค่ะ ลงมา เราตื่นเช้าแล้ว ฝนก็มีตกปรอยๆ คุณพ่อเริ่มมาดูแลความเรียบร้อยของเต็นท์แล้วค่ะ เสียงดังไม่ได้ค่ะ เต็นท์อื่นเขายังไม่ตื่นกัน ดูค่ะ นี่เราจะบอกว่าวิวหน้าเต็นท์ของเราคือเป็นแบบนี้ ดูหมอกสิ หมอกขึ้นจากภูเขา นี่คือแม่น้ำแคว วิวแล้วตอนนี้นะคะ สวยมาก ตรงนั้นคือแม่น้ำแคว ข้างหลังคือภูเขา ขาวๆนั่นคือหมอกค่ะ ตอนนี้เราออกมาเดินเล่นนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศของณนนท์ลานกางเต็นท์ ที่กาญจนบุรี คุณพ่อพานาเดิน อุ้ม ไม่ยอมเดินเองค่ะ อ้อนให้คุณพ่ออุ้ม ตรงนี้คือเต็นท์ของเรานะคะ นอนเมื่อคืน เอานะลงได้แล้วค่ะ คุณพ่อน่าจะเมื่อยแล้ว
อะไรคะ
มันได้เสียงมันทำก็แก๊ก
<laughs> แมวเข้าไปในรถ
มีแมวเข้าไปในรถ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ใช่ เข้าไปหลบฝน one two three
มีเขาไปหยดผม
ใช่ มันมีหมอกข้างหลังด้วยนะ เดี๋ยวพ่อพาไปดู ถ่ายตรงนี้ก่อนนะ ตื่นเช้ามาเนี่ย น้ำก็กินแล้ว ฝนตกทั้งคืนเลยดู นอนไปได้ยังไง หันหน้ามา
เอาแมวมันออกมากินขนมแล้ว
กลัวแต่แมวกินขนม ซื้อใหม่ก็ได้ อันละ 5 บาทเอง
แบ่ งให้เขาที
เราไปมีน้ำใจนะ
เขาว่ายกขนมไม่นำมากิน
อุ้ยหมวกหล่น
อุ้ยหมวกลูก
วันนี้เรามีแผนไปขี่จักรยานที่สันเขื่อนศรีนครินทร์สวยนะลูก เห็นไหม
เอ้ามันไหน
ก็ วันที่เราลืม เอาแก้วกาแฟมา มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละลูก สภาพก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> กาแฟแคปซูลของเรา
อยู่ร้านไข่หนุ่มไหม
ฮะ อะไรนะลูก
ดูหมอกข้างหลัง อย่างสวย
งงกับพ่อเลย
กล้องไม่เห็น อ่ะซด มาดูคนนี้ดิ <laughs> สนุกสนาน ดริปกาแฟกัน
กิน นี่เขาจะเรียกว่าดริปกาแฟหรืออะไรดี
ก็หลังจากที่เรากินกาแฟเสร็จ พวกเราก็เก็บจักรยานขึ้นรถ บนหลังคา แล้วไปหลั่นล้าต่อที่เขื่อนศรีนครินทร์
สวยมากเลย ตรงนี้เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ มันมีทางให้ปั่นจักรยานให้เดินอย่างนี้ด้วย นี่เหมือนเป็นสวนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเขื่อน โอ้ยยอ <laughs> แม่มองแต่ทางตรงนู้น ตอนนี้เราอยู่ที่สันเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ โหมีแต่ภูเขา เขื่อนกว้างมาก ดูคุณพ่อกับคุณลูกไปนู่นแล้วค่ะ แม่ปั่นไม่ทัน เบาหน่อย เบาหน่อย อยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้าลูก <laughs>
นายอยู่ไหนเนาะ นายอยู่ไหนเนาะ อ๋ออยู่นี่เองหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย
ต้นมาอีกแล้ว
ถือถ่าย ขับมันเดียวไม่ค่อยได้หรอก เพราะอันนาหนักเหลือเกิน นี่ไงเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้ว เราก็จะมีป้ายบอก ชื่อเขื่อน แล้วก็มีแหล่ง ผลิตไฟฟ้า นางพ่ออยู่ไหน นางพ่ออยู่ไหน อ๋ออยู่นี่พ่อขี่จักรยานอยู่สันเขื่อนเลยจ้า อย่างสวยจ้า อ้ำอร่อยจังเลยกินอะไร
ไม่ใช่เค้กนะ
รู้ไหมลูกที่นี่ที่ไหน ดูสันเขื่อนกัน
ที่
โอ้สวยมากๆเลย
นี่สวย ถ่ายรูปกัน นู่นเห็นไหม
อ๋อ
ที่น้องบีมเล่นไงหรอก หลังจากที่เราปั่นจักรยานกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อย เราก็กลับมาที่เต็นท์ทันที ต้องพูดได้ว่างานนี้ไม่ใช่งานที่ง่ายๆเลยนะกับการเก็บเต็นท์ เพราะมีฝนตกตลอดเวลาเลย ทั้งคุณแม่คุณลูกก็สนุกไม่แพ้กัน คุณพ่อกับคุณแม่สัญญาว่าจะพาอันนามาอีกนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีหมอกด้วย นี่หมอก นะ อยู่ไหน
น่ายิ้มลูก
ไปกัน
เจอกันทริปหน้านะคะ
กันกดใจคอยกดกระดิ่ง เป็นจี
เอามา
เดี๋ยวคุณแม่ทวนให้กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อันนาด้วยนะคะ
เป็นแล้ว เอาพูดอีกทีดิ
พูดอีกที
ให้หนูด้วยนะคะ
กดแชร์กดกระดิ่งด้วย กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูด้วย โอเค